สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ วันนี้มาพบกันใน ห้องของ Tarot Therapy ค่ะ วันนี้ทิปก็จะชวนมาเล่น pick a card กันนะคะ หัวข้อที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็คือหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไร ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาลองเล่นมาลองเลือกกองไพ่กันดูค่ะว่าที่ไพ่ของเราเนี่ยอยากจะ สื่อสารของเราในกับเรานะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรนะคะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะ ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ดูเพื่อเป็น เพื่อความสนุกนะคะ หรือว่าบางครั้งสิ่งที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราได้กลับไปทบทวนตัวเองอะค่ะว่า จากการพลังงานที่เราอ่านไพ่ตรงนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่า แล้วก็พอเราได้รู้เรื่องราวแล้วมันสามารถเอาไปทบทวนแล้วก็ใช้กับชีวิตเราได้ยังไงนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ก็ให้เลือกนะคะ ตั้งสมาธิเลือกกองที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุด กองที่หนึ่งเริ่มจากฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามค่ะ ใช้สมาธิในการเลือกนะคะ จากนั้นก็ไปรับฟังคำทำนายตามกองที่เลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ The Lover Four of Wands Four of Swords The Devil แล้วก็ Eight of Cups นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนิดนึงนะคะ เช็คพลังงานของคุณว่าณช่วงเวลานี้พลังงานเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ เห็นว่าช่วงเวลานี้นะคะ ทุกๆอย่างในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่เหมือนคุณนะคะ ได้พักได้ได้พักเหนื่อยนะคะ จากการที่แบบต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคอะไรมานะคะ เป็นช่วงที่คุณ พักรบพักเหนื่อยจากตรงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ ได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะ เออ มีเป้าหมายอะไรขนาดนั้น อยากพักเพื่อแบบฮิวพลังให้ตัวเองนะคะ ชาร์จพลังให้ตัวเองก่อนนะคะ ทุกอย่างก็จะดูนิ่งๆเงียบๆนิดนึงอะค่ะ จากเดิมที่อาจจะวุ่นวายอะไรนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ หัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เออในตัวไพ่อะค่ะ เห็นชัดเจนได้เลยค่ะ <laughs> ว่าอาจจะมี งานรื่นเริงนะคะ งานเฉลิมฉลอง งานสังสรรค์นะคะ เกี่ยวกับความรักอะไรพวกนี้ หรือมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าในตรงนี้ค่ะจาก The Lover กับ Four of Wands นะคะ เป็นไปได้มากๆว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำความสุขความสบายใจความมั่นคงในความรู้สึกในด้านของความรักเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าจากเดิมนะคะความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติก หรืออาจมีการ พูดคุยนะคะ ตกลงในเรื่องอนาคตกันมานานแล้ว แต่มันอาจจะห่างหายไปช่วงโควิด หรือว่า ยังไม่ได้มีการวางแผนกันต่อว่าจะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปทิศทางไหน เห็นได้ว่าในช่วงใกล้ๆนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในเรื่องความรัก ให้มันแบบเป็นจริงเป็นจัง ให้มันดูแบบ มีทิศทางเป้าหมายอะไรมากขึ้นนะคะ เพราะเห็นว่าตัวของคู่ของคุณเองนะคะ เขาก็รักลุ่มหลงนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์กับคุณมาโดยตลอดนะคะ คุณก็แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะไม่ได้หวาน โรแมนติกอะไรนะคะ ในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมา แต่ข้างหน้านะคะ เห็นเป็นไปได้ว่าเออจากความรู้สึกเบื่อเบื่อในนายนะคะ ในตอนเนี้ย ไม่เอาแล้ว มันจะแบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ มันจะเดินหน้า มันจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะพัฒนาระดับความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ให้มันดูมีทิศทางมีความมั่นคงมากขึ้น ถ้าสำหรับคนโสดก็จะเป็นการ เอออาจจะมีคนมาบอกรักอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่คุยกันมีคนคุยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าเอออาจจะ มีการตกลงนะคะ ให้สถานะกันและกันอะไรอย่างนี้สำหรับคนที่แบบ เป็นแฟนกันคุยกันมานานรู้จัก กันมานานนะคะ เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีงานเฉลิมฉลองงานมงคลอะไรการได้สร้างครอบครัวกันเกิดขึ้นอะไรในตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำนิดนึงค่ะ The High Priestess Nine of Shell แล้วก็ Six of Shell ค่ะ จากไพ่นะคะก็แนะนำหรือว่าอาจจะบอกว่าที่จริงแล้วความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันมาสู่จุดที่คุณได้ มีการปรับตัวเรียนรู้รู้จักกันซึ่งกันและกันมาพอสมควรนะคะ แล้วก็บอกว่าที่จริงแล้วความ รักความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนากันมากขึ้นนะตรงนี้เพราะมันเกิดจากการที่ คุณทั้งสองฝ่ายค่ะได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณทั้งสองได้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายอะค่ะ มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ สิ่งไหนที่แบบเรียนรู้กันปรับตัวเข้าหากัน คุณก็แบบพยายามปรับตัวจนในขณะที่ ความรักความสัมพันธ์ดำเนินไปอะค่ะ คุณก็สามารถยังที่จะรักตัวเอง มีความเป็นตัวเองของแต่ละฝั่งได้ แล้วก็อีกฝั่งก็สามารถรับรู้แล้วก็เข้าใจในความเป็นตัวคุณได้อย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นความรักที่สามารถพัฒนาและเติบโตกันได้มากขึ้น สิ่งอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือยังไม่ได้เห็น ยังยังไม่ได้ให้คำตอบซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ มันจะจบลงแล้วก็มันจะมีความชัดเจนขึ้นมานะคะ แล้วคุณทั้งสองคนก็มีความลึกซึ้งเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอะค่ะ ว่าตัวตนของแต่ละคนเป็นยังไง ทำให้ความรักนี้มัน มันเติบโตแล้วก็อยู่ได้นานสามารถที่จะพัฒนาและมั่นคงต่อไปได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ ว่าพระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรบ้าง Energetic Movement นะคะ ก็สอดคล้องกันเลยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะพัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นขึ้นไปนะคะ จากคุณที่เรียนรู้นะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ รู้ว่าต่างคนเป็นคนยังไง สามารถปรับตัวกันยังไง เข้าใจซึ่งกันและกัน มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอด สิ่งนี้ล่ะค่ะจะเป็นช่วยหล่อหลอมให้ความสัมพันธ์ของคุณมันเติบโต พัฒนาไปสู่ความมั่นคงขึ้นได้นะคะ แล้วก็บอกไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเติบโตและมั่นคงขึ้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ มันจะต้องมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นต่อไปในเรื่องความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมารับฟังคำทำนายในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงระยะเวลาอันใกล้ๆเนี้ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันนะคะ Nine of Wands The Fountain Page of Wands The Emperor ก็ The Star นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าในช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วค่ะ เห็นว่า ช่วงนี้นะคะของคุณอาจจะมีการ ได้ทำงานในที่ใหม่ เริ่มงานใหม่นะคะ หรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่แบบ ให้คุณเติบโตขึ้น คุณอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ความชำนาญในตัวงานตรงนั้นนะคะ อาจจะช่วงของการเรียนรู้ในตัวงานอะไรงั้นอยู่ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเห็นว่าในตัวงานค่ะ งานมันจะ ยากขึ้นนะคะ จะมีอะไรต่างๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ในของตัวงานนี้ เพราะว่าสอดคล้องกับที่ว่าเนี่ยค่ะ คุณอาจจะได้รับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ หรือว่าเป็นการเริ่มทำงานใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณก็ยังไม่ได้คุ้นชินหรือรู้ว่า ระบบงานของตัวนั้นมันเป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ งานจะเยอะงานจะยุ่งหรือว่ายังไม่ลงตัวในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เราจะต้องมาจัด ระดับความสัมพันธ์ หรือว่าจัดแจงงานอะไรต่างๆให้ดีก่อนนะคะ ความยุ่งวุ่นวายในตัวงานมันก็จะมีเยอะแยะหน่อยที่เราอาจจะ ปวดหัวในช่วงแรกๆนะคะ ยังแบบไม่ลงตัวกับมันหรืออะไรตรงนี้ บวกกับเห็นว่า ตัวหัวหน้าผู้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยค่ะ เจ้านายนะคะ ก็คอยเหมือนจับจ้อง เพราะอาจจะเลื่อนตำแหน่งใหม่ เริ่มไปทำงานใหม่นะคะ มันจะต้องมีการประเมิน ผู้ใหญ่ก็จะมองดูว่า เออ คุณทำงานเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะคอยจับจ้องอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้จับจ้องไปนะทีเดียวนะคะ ก็อาจเขาจะคอยช่วยดูแล้วก็ช่วยเทรนงานอะไรนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เพื่อให้คุณสบายใจแล้วก็มีความสุขที่จะปรับตัวให้เข้ากับการทำงานตรงนี้นะคะ คุณก็ต้องเป็น น้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะ เป็นเด็กที่จะต้อง เรียนรู้ใฝ่รู้ในตัวงานตรงนั้น อาจจะไปสอบถามจากหัวหน้าคนที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องนั้นๆนะคะ จะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ลงตัวกับมันได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าการจัดลำดับความสำคัญ ในการทำงานนะคะ ว่าควรจะทำสิ่งใดก่อนหลัง แบบไหนอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยให้การทำงานที่มันยุ่งๆหรือไม่ลงตัวของคุณเนี่ยมัน มันสำเร็จไปได้นะคะ แบบ checklist ทำ to do list อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยให้การทำงานของคุณประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ ช่วงแรกๆค่ะ อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง แต่เป็นไปได้ค่ะว่าคุณจะผ่านพ้นแล้วก็มีความสุขแล้วก็ลงตัวกับการทำงานในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Five of Shell The Shadow The Traveler นะคะ อันนี้ก็สอดคล้องเหมือนกันค่ะว่าในตอนแรกๆนะคะที่คุณไปทำมันมีการเปลี่ยนแปลงที่งานมันอาจจะยากขึ้น โปรเจกต์มันใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นงานที่คุณไม่คุ้นชิน มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก เหนื่อยท้อกับมันตรงนั้นนะคะ ตัวไพ่สปิริตตองนะคะ ก็บอกว่า ให้เปลี่ยนจากความเหนื่อยท้อตรงนั้นนะคะ คุณลองถามตัวเองสิว่า เอ่อเหตุการณ์นี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานที่มันมากขึ้นเติบโตขึ้นตรงนี้มันสอนอะไรกับคุณ คุณได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้นะคะ ลองทบทวนดูจริงๆว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ที่มันเติบโตขึ้นมันเพื่อสิ่งที่มันดีขึ้นไปข้างหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเราควรจะจัดการกับมันได้ยังไงนะคะ ก็เนี่ยค่ะไพ่ก็บอกว่า เนี่ยแหละถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่การเลือกการตัดสินใจของคุณนะคะ ต่อไปว่าคุณจะท้อแท้กับมัน หรือว่าคุณจะแบบฮึดสู้กับมันนะคะ อันนี้มันเป็นจุดที่ว่าคุณอาจจะคุ้นชินกับความ สบาย ความลงตัว ความประสบความสำเร็จมาตลอด แต่ทุกอย่างมันมีด้านมืดนะคะ ด้านที่มันต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อความทะเยอทะยาน เพื่อการเติบโตที่มันมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอะค่ะ ก็จะต้องทำตัวเป็น traveler นะคะ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ลองผิดลองถูกกับมันนะคะ ไม่ต้องกลัวหรือกังวลไปก่อนนะคะว่า มันจะเป็นยังไงแค่ลองผิดลองถูกนะคะไม่ได้ตัดสินอะไรไปก่อนให้ลองมันไปก่อนนะคะว่ามันใช่ไม่ใช่หรือยังไงนะคะเปิดใจที่จะเรียนรู้รับฟังคำแนะนำจากคนที่เขารู้มาก่อนตรงนี้ก็จะช่วยคุณได้มากค่ะให้การปรับเปลี่ยน ตัวเองนะคะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานตรงนี้มันประสบความสำเร็จไปได้ นั่นแหละค่ะต้องกลับมาถามตัวเองบ่อยๆว่า คุณ ต้องการหรืออยากได้อะไรจากตรงนี้นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันนำพาซึ่งความเจริญเติบโตมาสู่คุณหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพื่อทบทวนตัวเองนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะลองผิดลองถูกไปก่อนนะคะปรับปรุงแก้ไขตามนั้นนะคะเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะเปิดใจที่จะเรียนรู้ตรงนั้นไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ นะ อืมไพ่ก็สอดคล้องกันนะคะไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาว่า concentration นะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าตรงนี้ในเรื่องของการงานนะคะคุณก็ต้องเอ่อให้ความสนใจนะคะ concentrate นะคะให้ความมุ่งมั่นสนใจถ้าเกิดว่างานมันยากเป็นงานที่คุณไม่ได้เคยทำมาก่อนนะคะคุณก็ต้องศึกษาหาความรู้ถามผู้คนที่รู้เอาทรัพยากรที่มีนะคะมาปรับปรุงแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำตรงนี้ให้มันสำเร็จนะคะศึกษาตั้งมั่นมั่นใจนะคะที่จะทำให้งานมันประสบความสำเร็จอย่าท้ออย่าถอยมันไปก่อนนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะนำพาซึ่งการเจริญเติบโตในอนาคตข้างหน้าได้อย่างเงี้ยนะคะคุณต้องหาความรู้นะคะถ้าเกิดว่าไม่รู้ในตรงไหนก็ถามผู้รู้ หาประสบการณ์มีการพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมในเรื่องนั้นนะคะก็จะทำให้การทำงานมันประสบความสำเร็จก็สามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่งานมันหนักขึ้นยากขึ้นตรงนี้ได้ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะเพราะทิพย์ก็เชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็จะสามารถปรับตัวแล้วก็เติบโต กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไปได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายในหัวข้อ pick a card ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้กันนะคะ Six of Swords Knight of Cups Knight of Swords Nine of Cups แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ มีไพ่ Knight ขึ้นมาถึงสามใบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณกันก่อนค่ะ เห็นว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ รวดเร็วว่องไวนะคะ มีการพูดที่ตรงไปตรงมานะคะ มีไอเดียมากมายที่เกิดขึ้นใน ในตัวคุณนะคะ ในหัวคุณ เอ่อ คุณเคยแบบมีไอเดียก็พูดออกมาว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นไอเดียที่ผุดขึ้นมานะคะ แต่ไม่ได้มีการลงมือทำอะค่ะ มีการคิดว่าจะทำแล้วก็หยุดตัวเองไว้ ตัดสินตัวเองว่ามัน มันไม่ได้ มันไม่พร้อมอะไรเงี้ยค่ะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นลักษณะ ลักษณะพลังงานของคุณอะไรเงี้ยนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่า ในช่วงนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันค่ะ เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากลักษณะนิสัยพลังงานของคุณที่ว่าไปนั้นนะคะ ที่ว่าคุณมีไอเดียมากมายแต่ไม่ได้เคยลงมือทำอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปนี้การเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ คุณจะตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะออกจาก นิสัยเดิมๆตรงนี้ ที่แบบคิดแล้วไม่ลงมือทำหรือไม่กล้าที่จะทำนะ ไม่กล้าที่จะทำนะคะ คุณจะ ลงมือทำมันจริงๆแล้วค่ะ คุณอยากรู้ว่า เอ้ย มัน มันจะทำได้หรือเปล่า คุณมีความมั่นใจขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าอยากจะออกจาก จุดนั้น อยากจะออกจาก comfort zone ที่คิดว่า ถ้าไม่ perfect ไม่สมบูรณ์ ก็จะไม่ทำอะไรเงี้ย คุณจะเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วค่ะ คุณจะลองทำมัน ลงมือทำมันให้มันเป็นจริงอะค่ะ เพราะคุณคิดว่าตรงนี้มันเป็นตัว คุณเองมากที่สุด คุณมีความสามารถตรงนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณคิดเองอะค่ะ ว่าคุณมีความสามารถที่จะทำในตรงนั้นได้ เพราะว่าคนอื่นรอบข้างนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยแหละมันคือคุณ แล้วก็คุณทำมันได้ดี แต่คุณยังไม่กล้าสักทีอะค่ะ ที่จะแสดงออกมันจะลงมือทำกับมันอะไรเงี้ย แต่เห็นว่าเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ จะนำมาซึ่งการที่คุณได้ลงมือทำมันจริงๆ ถ้าจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณเองก็จะสู้บุกลุยไปกับมันนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหานั้นๆไปนะคะ เพื่อให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่แบบ มันถูกซ่อนมานานว่านี่คือตัวฉัน แต่แบบลังเลใจที่จะไม่ทำนะคะ ตอนนี้เห็นว่าคุณจะ ลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายหรือคุณได้คิดไว้อะค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเรื่องที่คุณจะทำนี้มันคืออะไร แต่ทิพย์คิดว่ามันคือสิ่งดีๆที่ ที่มันดีมากค่ะ ที่คุณจะได้ก้าวหรือว่าได้เติบโตได้พบเจออะไรที่มันเป็นตัวของคุณเองมากที่สุดอะไรตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ว่าจะมีอะไรที่จะ แนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณบ้างไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณจะปรับตัวหรือ ทำตัวหรือวางตัวยังไงกับมัน เดี๋ยวให้ไพ่แนะนำแล้วกันนะคะ The Star The Chariot Seven of Crystal อ่า ตรงนี้นะคะ เห็นว่าเนี่ยค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ มี ทักษะ มีความชำนาญในตรงนั้นจริงๆ แต่ว่าคุณ มีความคิดแต่ไม่เคยลงมือทำมันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่ก็แนะนำว่า ให้ลงมือทำมันเลยค่ะ แล้วก็ค่อยแก้ปัญหาไปตามๆ สถานการณ์ตรงนั้นนะคะ เพราะตัวคุณน่ะมีความสามารถมีความโดดเด่นในตรงนี้จริงๆ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ให้ทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนอื่นๆนะคะ เป็นไพ่ถึงเดอะสตาร์มีโอกาสที่จะได้เป็นที่รู้จักนะคะ คนรู้จักคุณในตรงนั้น ส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้นก็ให้คุณมั่นใจแล้วก็บุกลุยหนักแน่นมั่นคงกับการตัดสินใจที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้น ส่วนปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ ค่อยๆแก้ปัญหาไปเรียนรู้เพิ่มเติมมันไปค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะ เก่งเชี่ยวชาญหรือชำ- ชำนาญ หรือทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จ ไปได้นะทีเดียวครั้งเดียวอย่างนั้นค่ะ เราต้อง ผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆมากมายนะคะ เพื่อให้เราเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปตรงนั้นพัฒนาให้มันมั่นคงต่อไปได้นะคะ แล้วก็คุณจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญ อะไรต่างๆนะคะ ทำก่อนหลังมีขั้นตอนกระบวนการที่จะวางแผนยังไงก็แบบลองวางแผนดูให้มันเป็นจริง แล้วก็ทำไปทีละขั้นตอนนะคะ แล้วก็หนักแน่นมั่นคงกับการตัดสินใจที่จะทำครั้งนี้ ให้มันประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมาย ที่คุณได้ตั้งไว้นะคะ ก็มาดูไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ ว่าพระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรบ้าง Priority ค่ะ ค่ะ เป็นไปได้ว่าณตรงนี้แหละค่ะ คุณมีความคิดมีไอเดียนี้มานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนการลำดับความสำคัญลำดับความสำคัญนะคะ กับการกระทำต่างๆอะไรเงี้ย มันจะช่วยคุณได้มากนะคะ ช่วยคุณเพื่อเช็คลิสต์ว่าคุณเดินทางมาถึงตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้การทำงานของคุณนะ มันเป็นระบบนะคะ มันจะไปอยู่จุดที่มันเป็น เป้าหมายหรือเป็นรูปเป็นร่างอะไรที่มันจริงๆได้อย่างเงี้ยค่ะ เราไพ่พระพิฆเนศก็บอกเออมันมันเป็นจริงได้อะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ามันถึงช่วงเวลาจริงๆแล้วค่ะ เป็นช่วงเวลาของคุณนะคะ ที่จะได้ลงมือทำแล้วก็ได้รับโอกาสได้รับ เอ่อปาฏิหาริย์อะไรดีๆที่มันจะเกิดขึ้นณตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นไปได้มากๆค่ะว่าสิ่งที่คุณทำตรงนี้มันจะเป็นที่ เอ่อรู้จักของคนทั่วไป แล้วก็เป็นประโยชน์กับสำหรับคนหลายๆคนนะคะ อยากให้คุณได้ลองทำตรงนี้จริงๆค่ะ เพราะมันเป็นตัวคุณเองนะคะ จากไพ่ที่เราเปิดเปิดมาอะไรตรงนี้ ก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ ที่จะได้ที่จะได้ลงมือทำนะคะ ก็ค่อยๆวางแผนไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำทีละสเต็ปตามขั้นตอนที่ได้วางแผนเอาไว้ มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไปทีละ step step ไปนะคะ เพื่อเรียนรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์จากตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ ที่คุณจะได้ลงมือทำ ไปตามเป้าหมายที่คุณได้ตั้งใจไว้ ได้ลงมือทำมันจริงๆ ไม่ใช่แค่ความคิดหรือความฝันที่คุณได้เคยวาดหวังเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ